จากประชาชนทั่วประเทศมาถึงมือแล้วนะครับ ขอบคุณครับ รายชื่อนักล่าฝัน6 คนที่ผมจะเรียกขอให้ก้าวมาข้างหน้า2 ก้าวนะครับ V10 แตงไทยครับ V3 ครับฟลุก V7 เอ้ครับ V2 แตงโมครับ V14 ครับเอินฟ้า V19 ครับ ปริม
เหินฟ้าหน้าเสียทรง
ตอนนี้ เราต้องมาดู คำตัดสินจากคณะกรรมการนะครับ ผมขอเริ่มที่คุณไก่ครับ
ครับพี่ต้อยคำตัดสินวันนี้ไม่เป็นเอกฉันท์นะครับ ของผม ตอนแรกเนี่ยทีม ฝันและไฟ ค่อนข้างมีคะแนนนำนะครับแล้วก็ทีมฝากรักก็ไล่ตามมาติดๆเลย แต่ว่าก็ไม่ทันนะครับเพราะนั้นทีมฝันและไฟเป็นผู้ชนะครับของผม
ต่อไปครับ พี่แมวครับ
ครับ อยากจะบอกน้องทุกคนนะครับว่าการที่คุณได้ไปยืนอยู่บนนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะได้นะคือคุณได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เขาบอกว่าการที่คุณจะรู้จักตัวเองให้มองเข้าไปในใจของคนอื่น และการที่คุณจะรู้จักคนอื่นให้มองกลับเข้ามาในใจของตัวเอง การเอาใจเขาใจเราเป็นที่ตั้งเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ วันนี้คะแนนที่ผมให้คือ ทีม ฝากรักครับ
คำตัดสิน ชี้ขาดคงอยู่ที่ครูเป็ดแล้วครับ
ก็ยิ่งช่วยสร้างภาพให้ผมดูใจร้ายมากขึ้นนะฮะ แต่ว่าอยากจะบอกน้องๆว่าน้องๆทุกคนเป็นคนที่มีศักยภาพนะครับจงภูมิใจในตัวเองไม่ว่าน้องจะได้อยู่ต่อหรือว่าน้องจะต้องจากไป ครูอยากจะบอกว่าการแสดงในวันนี้ค่อนข้างจะไม่แตกต่างกันมากแต่สิ่งที่ครูดูและให้ทีม ชนะเนี่ย เพราะว่าครูคิดว่าทีมนั้นมีศักยภาพมากกว่าทีมที่ชนะ คือทีม ฝันและไฟครับ
เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับทีมฝันและไฟ และเชิญ ทีมฝันและไฟกลับไปเรียนในบ้าน AF ทั้งทีมเลยครับเชิญครับ และนักล่าฝันที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดในคืนนี้ของทีมฝากรักจะต้องออกจากการแข่งขันไปหนึ่งคนนะครับได้แก่ V19 ครับ น้องปริมครับ